เรียกได้ว่าเป็นวิมานบนสะพานลอยเลย
เดี๋ยวสะพานลอยจะมีวิมานได้ยังไงก่อน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ เขาโพสต์คลิปเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับสะพานลอยเนี่ยมีคนเอาผ้าม่านมาผูกตกแต่งมีปูกระเบื้องตั้งโต๊ะ
ค่ะ อืม
เหมือนว่าเป็นมุมห้องมุมบ้านของอีกมุมหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้ยอยากเห็นภาพทีมงานขึ้นภาพให้ดูหน่อยได้ไหมคะโอ้ยแบบมันเป็นวิมานเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม คือแบบมันจะมีผ้ามงผ้าม่านติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่แบบนี้เลยค่ะ
อย่างงี้ โอ้โฮ พร้อมมากเลยนะ
อืม แล้วก็มีโต๊ะเต๊อะอะไรวางพร้อมเลย
แต่แบบนี้มันไม่น่าจะติดได้หรือเปล่าคะ มันไม่น่าจะไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อไปตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าเป็นสะพานลอยข้ามถนนโรจนะค่ะทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบห้า ค่ะ หน้าทางเข้าชุมชนวัดคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นชุมชนขนาดใหญ่มีหอพัก ห้องเช่าจำนวนมาก และอยู่ใกล้กับสวนอุตสาหกรรมโรจนะด้วย แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยไม่พบผู้พักอาศัยอยู่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอยุธยากว่า สิบ คนก็ได้เข้าทำการรื้อถอนสิ่งของดังกล่าวออกไป นายธวัชช่างทำตำแหน่งพนักงานชั่วคราวแขวงทางหลวงอยุธยากล่าวว่า ปกติแล้วเนี่ยทางแขวงทางหลวงอยุธยาเนี่ยจะต้องทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งบนสะพานลอย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ สะพานลอยด้วยกัน ตลอดเส้นทาง ยี่สิบ กิโลเมตร จะพบกลุ่มคนเร่ร่อน คนขอทานมาพักอาศัยโดยเฉพาะสะพานลอยหน้าชุมชนวัดคันหามค่ะ
ค่ะ
ทีนี้จะต้องคอยไล่ให้ไปอยู่ที่อื่น เพราะสร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้กับประชาชนที่ข้ามสะพานลอยค่ะ ทีนี้ด้านนางสาวจตุพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง ก็คือกล่าวว่าตนเองเนี่ยเลิกใช้สะพานลอยไปเลย เพราะว่าเห็นว่ามีของมาตั้งวางเกะกะตกแต่งเหมือนเป็นบ้านเลย กีดขวางทางเดิน เพราะเป็นช่วงทางเลี้ยวขึ้นสะพานลอยเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าตัวเองเนี่ยมาคนเดียวก็คิดว่าน่าจะเกิดอันตรายได้อาจจะแบบเนาะเสียหลักอืม่ทีนี้ทางด้านของนางสาวธาริกาอายุ
ใช
สี่สิบ เนี่ยเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งใกล้กับสะพานลอยนี้นะคะ กล่าวว่าคนเร่ร่อนเนี่ยมีหลายกลุ่มเลย มีแบบทั้งมาไปไปมามาเป็นทั้งอ้อ
คนใหม่มาคนเก่าไปอะไรอย่างงี้
ใช่ผลัดกันมา แต่ทีนี้ว่ามีอยู่ชายคนนึงเนี่ยแหละที่อาศัยเป็นประจำเลยค่ะประจำอะนะคะ หลายคนบอกว่าน่ากลัว
ค่ะ
เป็นชายรูปร่างค่อนข้างใหญ่ มีรอยสักแล้วก็มีรถจักรยานหนึ่งคัน จะไปไปมามาแบบนี้ตลอด นอกจากนี้ยังมีคนเร่ร่อนแล้วก็ขอทานรายอื่นๆเนี่ยมาอาศัยนั่งขอทานบนสะพานลอยแห่งนี้อีกด้วยค่ะ